สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่รักนักสะสม ทุกผู้ทุกนาม และยินดีต้อนรับเพื่อนๆนักสะสม ที่มีโอกาสเข้าชมช่องพารวยChannel ครั้งแรก ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ารับชมช่องพารวยChannel สำหรับช่องพารวยChannelถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ เป็นช่องที่แบ่งปันประสบการณ์ที่พารวยมีสะสมมาตลอดระยะเวลา แปดถึงสิบ ปี ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รู้ข้อมูลเหมือนเหมือนกัน การแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันประสบการณ์ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญ บางครั้งพารวยจะประกาศรับซื้อเหรียญเอาไว้เพื่อใช้ในการสะสมด้วย บางครั้งจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบข้อมูลเหมือนเหมือนกัน สำหรับวันนี้พารวยจะนำพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทั้งหมด มารู้จักกับเหรียญกษาปณ์อีกหนึ่งเหรียญซึ่งมีมูลค่า ถ้าเราสังเกตให้ดีจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พารวยด้วย เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะมีข้อมูลดีๆ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับตัวเองสำหรับการชมช่องที่ถ่ายทอดเรื่องเหรียญ สำหรับวันนี้พารวยจะมารีวิวเหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่สิบ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่สิบ จะถูกผลิตมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นระยะเวลา สาม ปี สาม พ.ศ. สำหรับเหรียญนี้จำนวนการผลิตจะมากถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านหกแสนเหรียญ น้ำหนักของเหรียญนี้หนึ่งบาทจะอยู่ที่สามกรัม ความโตจะอยู่ที่ยี่สิบมิลลิเมตร ลักษณะเหรียญจะเป็นเหรียญกลม ด้านหน้าจะเป็นรัชกาลที่สิบ ส่วนด้านหลังจะเป็นพระปรมาภิไธยวปร เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก พศแรกของรัชกาลที่สิบ นี่พารวยพามาดู เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สำหรับเหรียญที่อยู่ในมือของพารวยถือว่าเป็นเหรียญปกติ นี่ถ้าเป็นเหรียญปกติจะเป็นเหรียญนี้ เดี๋ยวพารวยจะพาพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดไปดูเหรียญที่เป็นเหรียญผิดปกติก็คือเหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้พารวยได้มาในราคาสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ความผิดปกติของเหรียญนี้ก็คือ เหรียญนี้จะมีลักษณะ เป็นพระเศียรตรง เหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบ ผลิตออกมาจำนวนเยอะถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านหกแสนเหรียญ เหรียญพระเศียรตรง ที่เห็นพารวยเห็น จะมีอยู่หลายเหรียญ เหรียญนี้ก็เป็นหนึ่งในความผิดปกติ หรือเหรียญ error coin นั้น แค่เป็นพระเศียรตรง อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู ถ้ามีเหรียญแบบนี้ เกิดขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีราคา นี่คือเหรียญพระเศียรตรง หนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบที่พารวยได้มาในราคาสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท พ่อแม่พี่น้องถ้ามีเหรียญลองสังเกตดูให้ดี อาจจะมีราคา วันนี้สั้นๆ หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ได้รับชม กดไลค์กดแชร์ให้พารวย Channel ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ สวัสดี สวัสดี